สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับผมวันนี้ cast ไปสองรายการเลยทีเดียวเชียวนะครับ Horror Comic กับ GTA San นะครับวันนี้ ก็จะมา ตามล่าหาเพื่อนฝูงนะครับผมได้ลง mod ไปสอง mod นั่นเองก็คือเอ่อ mod อะไรนะเขาเรียก โอ้ไกลจังเลยวะ ตรงนี้เอ่อผม mark ไว้ก่อนนะขั้นแรก
Girlfriend gave me the cootie.
mod นี้ก็คือ mod เอ่อ เขาเรียกว่า เรียกกันง่ายๆเลยก็คือหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรียกแบบอีกชื่อหนึ่งก็คือ mod Titanfall นั่นเองนะครับผมบุ้ม โอ้ลงมาแบบไม่มีเสียงอะไรเลยนะไม่อลังเลยนะฮะเดินไปขึ้นแท็กซี่ทำไมแล้วเออ โอเคครับ อาจจะแหลกเล็กน้อยนะครับผม โอเคพร้อมแล้วครับ <laughs> มาเรามาดูกันใกล้ๆเลยทีเดียวมา โอ้มันพุ่งได้อย่างนี้นี่แหละครับมันคืออะไรที่สุดยอดมากเลยครับ โอเค <laughs> เดี๋ยวขี่เดี๋ยวขี่ Titanfall อะไรนะไอ้อะไร Titanfall วะ เลย Titanfall หกแล้วโอ้โห ทางไหนว่าสนามบินนะ จะกลับบ้านนะครับล้อเล่นนะก็วันนี้ก็จะมา จัดการ mod อีก mod หนึ่งก็คือ mod ผีใน จี ที เอ ห้า นั่นเองนะครับ จี ที เอ ไฟว์ นะฮะเป็น mod ไม่ใช่ผีนะเป็น Easter egg ในเกมนะครับผมแต่ผมลงไว้เพื่อมันเป็นผีอะแหละเออ มันก็เป็นผีอะแหละครับมันก็แบบเป็น Easter egg ในเกมมันจะออกมาเวลาประมาณไหนประมาณไหนอะไรฮะ ก็ผมจะไปล่ามันดูครับผมลงไว้มันก็มันก็น่าจะมีนะครับลงไว้มันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม mod มันแบบเด้งอะไรของมันวะเนี่ย อ่าผมก็มารีวิว Titanfall ก่อนนะขั้นแรกก็กด spacebar ค้างไว้จะเป็นยิงการยิง Gatling ที่รวดเร็วทันใจมากเลยนะฮะแล้วกดกระโดดนี่กด control นะ บินขึ้นได้โอ้โหเลยนี่เชียวกด spacebar ค้างไว้จะเป็นการ boost ติดในตับที่ตีนนะครับผม พุ่งกันไปเลยทีเดียวนะฮะ ข้ามโลกกันเลยได้อะไรเลยเลยทีเดียวนะฮะข้ามโลกกันเลยทีเดียว โดดสิลูกพ่อโอ้โห มันจะติดในตัดกลางอากาศได้อะไรมานี้นะ โอเคฮะไปสนามบินนะครับ มีการเรียกให้ Titanfall ลงมาจากอากาศนะครับผม ไปเรื่อยๆฝนตกด้วยนะฮะในเกม อีกไกลแล้วครับผมตอนนี้ผมอยู่นาวิกนะฮะ โอ้โห ไปเปลี่ยนฟอนต์ลง mod ฟอนต์ด้วยนะฮะให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นให้ผู้ชมเห็นได้ง่ายนะจับหน้ากูทำไมเดี๋ยวชนแหลกแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วสนามบินนะ ลงน้ำได้ไหมเนี่ยอยากรู้จริงๆเลย จมน้ำสิครับผม spacebar tab มันเสกได้ตัวเดียวเหรอ หรือว่ายังไงเอ่ย โอเคงั้นลองขึ้นบกแล้วเสกอีกตัวหนึ่งฮะ spacebar บวก tab นะครับผมจะเป็นการ เสก summon Titanfall ลงมานะฮะ ลงมาจากฟากฟ้านั่นเอง ตัวนั้นจมน้ำไปแล้วโอ้โหห้าดาวด้วยกันครับ A E Z A K M I นะฮะเดี๋ยวก่อน โอเคเอาดาวหายนะมันยุ่งยากขี้เกียจมาสู้กับตำรวจนะฮะ
Scared little child.
โอเค support summon ได้เรื่อยๆนะฮะ โอเค เปิดเพลงดีกว่าฮะเนี่ย user tag โอ้โห เพลงให้ฟังด้วยนะฮะ Titanfall โคตรเฟี้ยวอะฮะ แบบบอกแค่นี้แหละ โอ้โห ดูว่าเวลาเบิ้ลแบบทีนึงแซงรถตำรวจได้เลยนะผม หมั่นไส้ก็จอดยิงแม่งเลยฮะ ไปไหน ไปไหน นี่ครับ ความสุขของกะทินะฮะ กะปิไม่เคยจะเกี่ยวนะครับผม สีมันแตกต่างแล้วนะฮะ กะปิกับกะทินะ <laughs> โอเค ไปเรื่อยๆฮะ โอ้ มียากุซ่าด้วยนะ แถวนี้มันใหญ่จริงๆเลยนะ ชนคนนะ ไม่ตั้งใจขอโทษนะครับ ไม่ตายเลยนะ โอ้ตายเลย เหยียบทีเดียวตาย โอ้โห จริงๆเลยเหยียบคนตาย อ๋อ ลองดูชนรถ โอ้โห แล้วครับ รถถึงกับกระเด็นนะฮะ โอ้โห แบบเป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวมากเลยนะฮะ ดีกว่ามังกรหลายเท่าเลยนะครับ พื้นดินนะฮะ โอ้ติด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  ขึ้นทางเนินมันจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มีกระตุกกระตุกเล็กน้อยจะมันชักเนี่ยครับ โอเค จะถึงแล้ว เวลา สิบสามนาฬิกานะตอนนี้ เวลาในเกมนะครับ สิบสามนาฬิกา โลกจริงก็ ประมาณ สองโมงแล้วล่ะครับ โอเค เราจะไปเมืองนั้นกันนะฮะ ลอสซันตอสนะฮะ ที่เกิดของผี Easter egg ในภาคห้านั่นเอง เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ มีหุ่นยนต์นี่มันสบายจิมๆเลยนะครับผม จะถึงแล้วสนามบิน ขึ้นเครื่องบินแป๊บหนึ่ง เออ เบรกเอียด โอ้โห ลงโคตรเท่เลย ทำไมมันยืนอ้าขาอย่างงี้ครับ โอ้โห ดูควันเดียว โอเค เข้ากันเลย ไป อ่า ลอสซันตอส ลอส ลอสซันตอสครับผม โอเค ขึ้นเครื่องบินไปแล้วครับ มอนแมน spacebar skip แม่งเลยครับ พี่เกียรติดู ถึงแล้วครับ ลอสซันตอส มาลงแบบรวดเร็วทันใจครับ วาร์ปทะลุมิติกันเลยทีเดียว อืม โอเค คือ Titanfall นี่ summon ได้ทีละตัวนั่นเองนะครับ ทีละตัวแบบจะย้ายอีกตัว ย้ายอีกตัวมาที่ตัวนี้ ตัวนั้น อะไรสักอย่างแหละ โอเคฮะ ถึงเวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ถ้าเกิดผีน่าจะออกมาตอนประมาณ ประมาณสามทุ่มถึงห้าเที่ยงคืนนะผม ประมาณนั้นถึงตีห้าแหละประมาณนี้ สามทุ่มขึ้นไปอะครับ กะไว้นะ โอเคถึงแล้วครับ ลอสซันตอส ทางนี้นั่นเอง เดี๋ยวก่อน summon ลงมา Titanfall ลูกพ่อ เอ้ยเฮ้ย เดินไปตามรถจากเอ้ย รถอันนั้นได้ยังไงกันนะ รถตำรวจมันไม่ใช่เลยนะลูกพ่อนะ โอเคครับ ส่องไปแล้วครับผม แหม แหวนไททันนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆเลยนะ โอเค โอ้โห แม่งดูมันกระโดดฮะ โอ้โห เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากเลย ลองกระโดดเหยียบคนดิ เป็นไง โอ้โห มีการหันแบบเทพ เออ ไม่เป็นไรเลยครับคน โอ้โห นอนเลยอะ ดูดิ เหยียบทีเดียวครับ โอ้โห ตายเลยฮะ ชนนี่ตายเลยครับ โอ้โหตายเลยฮะ โอเคเราไปกันครับอย่ามาเสียเวลากับพวกคนจักกระดอยแถวนี้กันเลยดีกว่า ป้ายินดูอะไรอะป้า โอเคเรื่อยๆเรื่อยๆชนรถเล่นไม่มีอะไรทำนี่นี่รู้จักว่าไททันนี่ ความสุขความสุขครับความสุข ไม่มีอะไรทำมาชนปั๊มเล่นแม่งเลยนี่เป็นไง ไม่ตายด้วยนี่ เรียกว่าไททันอึดเออ รู้จักเปล่ารู้จักเปล่าบินเลยแม่ง เราจะกระโดดข้ามตึกกันดูว่า โอ้โหมันเกือบถึงตึกแล้วนะฮะ ติดนิดเดียวเอาทะลุไปไหนแล้วเนี่ยอ้าวไททันกู โอ้โห เหยียบรถแม่งเลยดีไหมครับ โคตรเท่อะบอกเลยครับ เป็นอะไรที่แบบเออทันสมัยไฮเทคนะครับ <laughs> โลกยุคนี้เขาไม่มีกันนะผม บ้าอยู่คนเดียวครับไอ้ขี่ไททัน รถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ทำลงตำรวจชนทิ้งแม่งหมดอะ เป็นไงเป็นไง โอเคครับไปเรื่อยๆครับ น่าเบื่อหน่อยน่าเบื่อตรงนี้แหละ สาธิตให้ดูนะผม โดดข้ามในบ้านหลังแค่นี้นี่เห็นไหม เออนี่ เหยียบหัวแม่งเลย มองอะไรเหยียบแม่งเลยเหยียบแม่งเลย ไปละเสียเวลา ยูนบูนบูนโอ้โหแม่งโดดเขาสูงเลยบอกให้นะ ยิ่งบูทด้วยยิ่งโดดด้วยนี่มันสูงมากเลยอะ โอ้โหไอ้เชี่ยรถ ชน โอ้โห โอเคครับสิบสี่นาฬิกาแล้วตอนนี้ในเกม แถวนี้มีมีบ้านไหมเอ่ย ตรงนี้นะบ้านโอเค สิบสี่นาฬิกาแล้วไปนอนก่อนครับ แล้วไปชมบรรยากาศตอนเย็นดีกว่า ไปชมบรรยากาศกันเขาว่ามันจะเป็นยังไง เอ๊ะผมหมายไว้ตรงนั้นข้างหน้านี่ครับตรงนี้แหละ ไอผี Easter egg นะครับผมภาคห้า จะถึงไหมเนี่ยเหือมาตั้งไกลแล้วนะนั่งเครื่องบินด้วยเนี่ยส่วนรถนะเนี่ย มีต้นไม้ขึ้นด้วยปะ ปกติมันมีป่ะครับต้นไม้ หรือว่าผมตาฝาดไปเองวะ มีต้นไม้อยู่แล้วหรือเปล่าวะ โอ้ยชนชนชิบหาย ตรงไหนวะผมลืมแล้วเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่าฮะ ลืมแล้วฮะ ไหนเอ่ย ตามล่าหาผีอะตอนนี้ ตรงไหนกันล่ะเนี่ย จะเป็นป่าตรงนู้นนะไปเรื่อยๆฮะ บอกมันยังมีบ้านคนอยู่ด้วยนะฮะ หรือเปล่าเอ่ย ลองหาแถวนี้ดู ไม่เจอก็ไม่เป็นไรฮะ หาเรื่อยๆ ถึงยังเอ่ย ตรงไหนเนี่ย บ้านหลังไหน ไม่มีนะครับผม มันอยู่ตรงไหนอะเนี่ย อืมนะ โอเคงั้น save กันเลย รถเล่นแหม เป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยจริงๆ ไม่ต้องเสียเวลาเดิน ไวกว่ามังกรอีก โอ้เป็นอะไรที่เยี่ยมมากจริงๆ ลงเนินนี่ยิ่งเร็วครับ เหยียบแม่งเลย คนแก่อึดนะ หรือว่ามันจะโผล่มาตอนกลางคืนวะหมู่บ้านนั้น หรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจ ผมลองนอนกันแล้วกัน ตรงไหนว่าบ้านเรา โอ้โห ทะลุตึกเลยทีเดียว นี่ไง โอเคฮะ ลงแล้ว เซฟเฮานอนกันเถอะ อ่ะ มันต้องเป็นเสื้อผ้าชัดๆเลย ผิดที่ผิดที่ นี่ไง save ในห้องน้ำ โอ้โห save แม่งแล้ว อันแรกเลยนี่แหละ ไม่ไปเอาไปกันเถอะ ยี่สิบสามนาฬิกานะผมตอนนี้ เอา Titanfall ไปอยู่ไหมหน้าบ้านนี่ ใครขโมย Titanfall ผมมาไว้หน้าบ้านวะ ไม่ดีหรือเปล่า โอเคไปกันต่อเลยฮะ โอ้มีเรดิโอเพิ่มมาด้วยนะ เหมือนเขาจะใส่เรดิโอให้ผมนะฮะ โอเคปะ ตรงไหนเอ่ย เขาบอกว่าตรงนี้นะครับ ลืมแล้วฮะ แหมนมันแหมนมันแหมน ความสุขอะความสุขอะขี่ไททันอะแว้นในเมืองอะ ความสุขปะล่ะครับ ติดเสาไฟฟ้า ไม่ชนไปเลยวะไททันเฮ้ย ยิงไปเลย แหม ติดอีกอะ โดดอะไรลูกพ่อ ตรงไหนเนี่ยไททันลูกพ่อนำไปสิ แถวๆนี้แหละมั้งครับผมว่า เป็นยังไงฮะ มาแล้วก็หายเลย มีรอยเลือดด้วยนะครับผม เห็นไหม บอกแล้ว มันคือ Easter egg ถุยนะครับ เป็น mod นะฮะ เอ๊ะ เปลี่ยนสภาพหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมเห็นบ้านหลังนี้มันเปลี่ยนสภาพได้ คล้ายๆหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ เฮ้ย ชิบหายแล้วไงฮะ อะไรวะ ตีหนึ่งนะฮะ ยิงแม่งเลยผีเหี้ย ไอ้เหี้ยหลอนวะครับ เอ้ย น่ากลัวจริงๆบอกเลย สวัสดีตัว ตัวทำอะไรตัว ตัวอยากโดนไฟ ไฟเผาเปล่า โอ้ย กูคืนในท่านแล้วครับ หลอน ไปละ เมื่อกี้มันขึ้นอะไรไม่ด้วยด้วยอ่ะ สี่ร้อย ผมเห็นแบบ อะไรสี่ร้อยสักอย่างนี่แหละฮะ มองไม่ทัน โอเค งั้น mod นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ไม่มีอะไรมาก ประมาณนั้นนะอย่างที่ว่ากัน อย่างที่เห็นนะ Titanfall ยิงได้นะ กระโดดได้นะ ติดบูทได้นะฮะ โดดอย่างสูงอะบอกเลยครับ ไงก็ฝากติดตาม channel ผมด้วยนะครับ เป็น channel เล็กๆ เอ่อ channel หนึ่งนะครับผม สำหรับนัก cast เกมตัวน้อยๆนะฮะ โอเค ไงก็ขอเซลฟี่กับผีแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ